There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart it race. So catch me if I fall.
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tuckiepie นะครับวันนี้เรามาอยู่ที่นิสสันนะครับดีออโต้กรุ๊ปจังหวัดอุบลนะทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถใหม่นะครับทุกคนก็คือ Nissan Kicks นะครับจริงๆคือรถเก่า แต่ว่ามันมีการปรับเปลี่ยนโมเดลใหม่นะครับทุกคน จะเรียกโมเดลใหม่ก็ไม่เชิง <laughs> โมเดลเดิม แต่ว่า เพิ่มลูกเล่นหรือฟังก์ชันอะไรขึ้นมาเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าในรถเนี้ยเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับทุกคน อันนี้เดี๋ยวเริ่มจากข้างนอกก่อนคือข้างนอกเนี่ยเขา จะเป็นเขาเรียกว่าไงทรงเดิมนะทุกคน คือข้างนอกเนี่ยเหมือนเดิมเป๊ะนะ ก็คือเดี๋ยวผมพูดคร่าวๆแล้วกันนะครับ เพราะข้างนอกไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะทุกคน ก็คือกระจังหน้าเนี่ยก็คือ V motion เหมือนเดิมเนาะ แล้วก็มีตรานิสสันแล้วก็มีเรดาร์ครอบนะทุกคน ที่เป็นพวกเตือนกันชนอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็จะมีไฟ LED เนาะ LED เต็มระบบเลยทุกคน ทั้งไฟเลี้ยว ไฟหน้า ไฟหลังนะครับ ทั้งคันเป็น LED หมดเลยนะ ที่เป็นไฟนะครับ แล้วก็ให้ไฟตัดหมอกมาด้วยนะ เป็น LED เช่นกันนะครับ นอกจากนี้ในส่วนของมันมีเรื่องของไฟสูงต่ำอัตโนมัติมาด้วยนะครับ อันนี้ก็เหมือนรุ่นเก่านะ ที่มีมาให้นะครับ อันนี้ก็ปกตินะเป็นสายลากจูงนะเคยใช้แล้วนะครับ แล้วก็การตกแต่งจะเป็นสีเงินสีโครเมียมเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับ บริเวณที่เป็นคมหน้ามันเนาะ ถ้าใครที่ชอบดีไซน์นี้ก็คือจะชอบเลยนะครับ เพราะว่ามันดูเท่ด้วยดูดุด้วยนะครับดวงไฟตรงตาเขามันดูดุดูเท่นะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็จะแบบหน้าแปลกๆนะครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะของผมก็กลางๆไปทางชอบนิดหนึ่งนะประมาณนี้นะครับ ดูดิแต่ว่าตัวที่เรากำลังดูอยู่นี่ไม่ใช่ตัว VL ทุกคนไม่ใช่ตัว autech นะตัว autech จะเป็นตัวนี้นะครับ แต่ตัวนี้มันเป็นตัว รุ่น เขาเรียกว่าเป็นรุ่นเก่านะครับทุกคนเป็นตัว Gen 2 นะเนี่ย มันเหมือนเดิมเลยนะ ตัวนี้ Gen 2 นะทุกคน อันนี้เป็นตัว Model Year 3 2023 นะครับ ไม่ใช่ตัว Gen 3 เนาะมันยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรใหม่นะครับ ยังเป็นเครื่องเดียวกับ Gen 2 อยู่นะครับ ทั้งมอเตอร์ทั้งอะไรเหมือนเดิมหมดนะเขาจะเปลี่ยนแค่ภายในอย่างเดียวนะครับ อ่ะอันนี้จบแล้วไม่มีอะไร แล้วก็บริเวณล้อนะครับทุกคนตรงล้อเนี่ยล้อเป็นยางเดิมนะยาง Continental นะเหมือนเดิมนะครับ ขอบ 17 นิ้วนะครับ เหมือนรุ่นเก่าเลย แล้วก็เบรกเป็นดิสเบรก4ล้อนะทุกคนดิสเบรกครบทั้ง4ล้อเลย นะครับ อันนี้เหมือนเดิมนะไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่ได้ต่าง นะครับ แล้วก็สัญลักษณ์อะไรต่างๆ ท้ายรถเนาะก็ ตรงท้ายรถนะครับ ก็จะเป็นไฟนะครับ LED ตรงที่ผมบอกตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีท้ายรถตรงนี้นะ เป็นตัวตราสัญลักษณ์นิสสันนะครับ แล้วก็จะมีไฟทับทิมที่เป็นไฟหลอกนะ ไม่ใช่ไฟจริงๆนะครับ เป็นแค่ตกแต่งเฉยๆนะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์เขียนว่า Kicks นะทุกคนตรงบริเวณนี้นะครับ มี Kicks แล้วก็มีคำว่า e-power นะ แล้วก็ส่วนท้ายเขาก็จะมีตัวเซ็นเซอร์นะครับทั้งหมด 4 จุดด้วยกันนะ เซ็นเซอร์นี้ก็ทำหน้าที่เกี่ยวกับไฟถอยนะทุกคน แล้วก็รวมถึงตัว blind spot ด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเหมือนใน gen เก่านะครับ มี blind spot มาให้ด้วยนะ blind spot อยู่ข้างในทุกคนเดี๋ยวค่อยไปดู ไม่ <laughs> ได้อยู่ตรงกระจกนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่จะบอกมีเปลี่ยนอีกก็คือสปอยเลอร์นะครับ ถ้าเป็นตัว Gen 2 นะ Gen 2 จะมีสปอยเลอร์มาให้นะครับ ให้มาฟรีกับตัว Gen 2 เลยนะ ส่วนโมเดล 2023 นะครับ สปอยเลอร์ ถ้าคุณซื้อตัว autech นะ autech ต้องจ่ายตังค์เพิ่มอีกประมาณ 9,000 กว่านะครับ 9,000 กว่าบาท คุณถึงจะได้ตัวสปอยเลอร์นะครับ ถ้าซื้อตัว autech นะครับ หรือรุ่นนี้อยากได้ก็จ่ายเพิ่มอยู่ดีนะครับ รุ่น VL อยากได้เพิ่มก็ต้องจ่ายเพิ่มเหมือนเดิมนะ ก็มาดูฝาท้ายนิดนึงแล้วกันเนาะไม่มีอะไรมากนะมันเหมือนเดิมก็ไม่ได้ต่างกันหรอกฝาท้ายก็เหมือนเดิมทุกคน ทุกคนเคยเห็นผมรีวิวคัน Gen 1แล้วมันพอกันนะไม่ต่างกันนะครับ ข้างล่างก็มี ชุดอะไรชุดเติมลมฉุกเฉินนะแล้วก็ตัวน้ำยา รถน้ำยายางนะครับ อันนี้ก็เป็น LED เหมือน Gen 2นะทุกคนไม่ต่างกันนะครับ ระบบ kick sensor เปิดไฟฟ้าไม่มีนะครับ อันนี้ Kicks ไม่ได้ให้มานะ รุ่นไหนก็ไม่เคยให้นะครับ อันนี้ก็ปิดไป โอเค ไปเดี๋ยวไปดูข้างในดีกว่านะทุกคน อันนี้ภายในของเขานะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ low นะเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวปิดประตู แบตเตอรี่ low เราจะทำการชาร์จไฟรอกันนะตอนนี้ โอเคแบตเตอรี่มัน low นะครับ อุ้ยแอร์หนาวแล้วตอนนี้ โอเคครับมันจะอย่างนี้นะทุกคนก็คือตัวเนี้ย โมเดล 2023 นะครับ เดี๋ยวเล่าสเปคให้ฟังคร่าวๆก่อนนะ ตัวนี้เป็นรถ ชื่อรถนะครับ Nissan Kicks e-Power นะทุกคนรุ่น VL นะตอนนี้ที่เรานั่งอยู่นะครับ จริงๆมันจะเหมือนตัวรุ่น autech นะ มันต่างแค่การตกแต่งในส่วนของเบาะ แล้วก็ บุต่างๆภายในรถนะครับ มันต่างกันแค่นั้นนะ autech กับ VL นะครับเราก็จะสัญลักษณ์ว่าคุณกำลังขับ autech อยู่อะไรอย่างงี้นะครับ นะไม่ต่างกันมากนะครับ ตัวนี้ปี 2023 นะครับ ตัวรถเนี่ยใช้กำลังมอเตอร์อะไรเท่ากับตัว Gen 2 เลยนะครับทุกคนเหมือนตัวข้างๆผมที่ผมกำลังถ่ายอยู่นะครับ อันนี้คือตัว Gen 2 นะ กำลังมอเตอร์อะไรเท่ากันหมดนะครับ เป็นรถที่ e-power ทุกคนก็คือที่ผมเคยบอก เป็นไฮบริดประเภทหนึ่งแบบซีรีส์นะครับไฮบริดแบบอนุกรมนะครับทุกคนไม่ต้องมาเถียงกันนะว่าเป็นรถไฟฟ้ารถไม่ไฟฟ้านะครับ <laughs> มันคือไฮบริดแบบซีรีส์นะครับจบไหม นะครับ กำลังมอเตอร์นะครับแรงม้าสูงสุดนะ136แรงม้านะครับแรงบิดสูงสุดเนี่ยอยู่ที่280นิวตันเมตรนะทุกคนแรงบิดมาตั้งแต่0รอบเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นรถ เหมือนไฟฟ้าเลยนะครับ เหยียบก็พุ่งพุ่งพุ่งเลยนะอันนี้ นี่เป็นข้อดีของรถ e-power นะครับ แล้วก็เติมน้ำมันเอานะครับไม่ต้องไปชาร์จไฟเหมือนรถไฟฟ้านะครับ อันนี้ก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งของไฮบริดนะทุกคนนะ ก็ราคาค่าตัวนะครับราคาเขามีการปรับขึ้นนะทุกคนปรับขึ้นประมาณ 2-3 หมื่นนะอยู่ตัว autech เนี่ย autech มันราคา949ใช่ไหมมันเพิ่มไปเป็น979ขึ้นไปประมาณ 30,000 บาทนะครับทุกคน ของตัว autech นะ VL ก็เพิ่มประมาณ 20,000 30,000 นี่แหละนะครับ โอเคแล้วเขาให้อะไรมาบ้างนะครับไอ้ที่เพิ่มเนี่ยนะครับก็คือมีตัดสปอยเลอร์ที่ผมบอกนะครับสปอยเลอร์นะไม่มีแล้วนะตัว autech ต้องซื้อเพิ่มนะ 9,000 นะครับแล้วก็ตัวที่เป็นในส่วนของอันอื่นล่ะพวกที่เพิ่มมานี่ตัวนี้นะครับ นี่เขามี wireless charge ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับ wireless charge เนี่ยใช้ได้ดีไหมนะฮะเพราะว่าผมมีปัญหาตอนผมใช้รถยุโรปคันไหนก็ตามนะทุกคน <laughs> wireless charge ทำให้ iPhone ร้อนนะครับเราจะมาลองดูตัวนี้ iPhone เราเหลือแบต 81% นะเราจะลองทำการนี่นะครับ หย่อนเลยอ่ะเราจะหย่อนลงนะทุกคนอ่ะหย่อนลงเลยปุ๊บอุ้ย iPhone วางไม่ได้ด้วยมันใหญ่ขึ้น ได้อยู่ทุกคนโอ้โห iPhone ใหญ่วางได้แต่ว่ามันลอยๆนะผมว่ามันก็ไม่ค่อยเหมาะมากแต่มันได้อยู่ตอนนี้แบต 81% นะครับเราจะมาดูว่าชาร์จไปประมาณ กี่นาทีนะอันนี้เราเริ่มที่ 4:26 นะครับ แต่ผมว่าวางได้ก็จริงแต่มันกระเดิดอ่ะเห็นไหมมัน ก็ใช้คำไงดิมันเสดิร์ด มันลอยนะครับมันลอย จากตัวแป้นนะทุกคน นั่นแหละ รู้สึกมันไม่น่ามั่นคง <laughs> โทรศัพท์ผมว่าให้มาแต่มันก็ดูไม่มั่นคงนะผมว่ามันน่าจะใช้ยาก เชื่อเถอะพอขับรถไปกึกๆหลุดแน่นอนนะครับ แต่ผมว่ามันน่าจะเหมาะกับรถที่ไม่ต้องใช้ Apple CarPlay กับรถนะครับน่าจะเป็นโทรศัพท์เครื่องอื่นเพราะว่าถ้าใช้โทรศัพท์เครื่องนี้ต่อกับ Wireless Charger ใช่ไหมแล้วคุณก็จะต้องต่อสายเข้ากับตัวรถอีกนะครับเพื่อใช้ Apple CarPlay เงี้ย มันก็ไม่ได้ไงก็คือคงต้องเป็นเครื่องอื่นเครื่องพ่อเครื่องแม่เครื่องแฟนที่นั่งข้างๆเอามาชาร์จอันนี้ได้อยู่นะครับ อันนี้ผมว่าอย่างนี้นะครับเพราะว่าถ้าเป็นเครื่องที่เรากำลังขับนี่ไม่ได้แน่นอนนะมันต่อไม่ได้ ข้ามไป ก็คือต่อมานะครับที่เขาเพิ่มนี่ทุกคนสังเกตพวงมาลัยเห็นไหม พวงมาลัยเขาเป็นยังไงพวงมาลัยเขาใส่เป็นหนังแล้วดู หนังเนียนมือนะครับ นี่แหละความฝันที่อยากได้นะครับพวงมาลัยอย่างเงี้ย เพราะว่าคันเจนหนึ่งที่ผมใช้นะผมเปลี่ยนเป็นพวงมาลัยแบบหนังแนปป้านะครับทุกคนชอบเลย <laughs> ชอบการขับ feeling นั้นนะครับพอคันนี้มาเปลี่ยนเฮ้ยมันดูดีขึ้นอ่ะมันแบบมันได้นะครับคือมันทำให้จับมั่นคงอ่ะผมว่าพวงมาลัยใหม่ๆเนี่ยมันดีขึ้นนะอย่างเงี้ย อันนี้โอเคเลย อันนี้ประทับใจ นะครับ แล้วก็เพิ่มอะไรอีกนอกจาก2ตัวนี้นะครับก็ เพิ่มฮีเตอร์ทุกคน นี่ถ้าใครจำสัญลักษณ์ของ Gen 1 หรือ Gen 2 ได้นะครับ มันจะไม่มีอย่างนี้นะทุกคน มันจะเป็นขีดๆๆแล้วก็แดงตัวปลายนะครับ ตัวนี้มีฮีเตอร์ด้วยนะครับ คือณตอนนี้ที่เรากำลังปรับแอร์คือ 22 องศา นี่เย็นเย็นพอดีนะครับ เพราะว่าอุณหภูมิข้างนอก ไม่ใช่ 26 ทุกคน ข้างนอก 38 <laughs> มันร้อนมากช่วงนี้ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเราปรับ อันนี้เราจะปรับ auto นะทุกคน ผมจะลองให้ดู ปรับปุ๊บปุ๊บปุ๊บเพิ่มอุณหภูมิ ถ้าได้ฮีเตอร์ใช่ไหม เนี่ย โอ้ ลมร้อน อุ้ยลมร้อนจริงทุกคน ลมร้อนลงเท้าเลย ฮีเตอร์ของแท้ นี่ฮีเตอร์ใช้ได้จริงนะครับ Nissan Kicks เอามาแล้วนะ นี่ใช้ได้จริงเลยใช้ให้ดู แต่มันร้อนป่ะไม่เอาไม่เอาร้อนร้อน เอาประมาณนี้ ก็คือประมาณนี้นะครับ รู้สึกว่าพอปรับ gen ใหม่นะ เรื่องแอร์ทำได้ดีขึ้นนะครับ ผมรู้สึกเนี่ยเมื่อกี้ผมปรับจาก High ใช่ไหมที่เป็นฮีเตอร์มาเป็น21นะครับ ตรงนี้เย็นเย็นขึ้นแบบโอเคเลย แล้วก็การปรับอะไรมันตรงอุณหภูมิดีนะครับ ไม่เหมือน gen เก่านะ gen เก่าแบบอุณหภูมิเพี้ยนๆนะปรับแล้วงงๆนะครับ แต่ว่าปัญหาเรื่องแอร์จะพังไม่พังไวเหมือนคันอื่นไหมนี่ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ผมถามทางศูนย์อุบลเขาบอกว่ายังไม่มีใครมีเคสแอร์พังนะครับ ตัว gen 2นะ ผมก็เลยไม่รู้ว่า มันจะมีปัญหาไหมกับ gen 3ไม่ใช่ gen 3 model year 2023 นะครับ ไม่รู้มันจะต่างกันไหมนะ ว่าเดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีนะ ใครซื้อมาก็รีวิวให้ฟังนะครับ <laughs> อันอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับ พวกนี้ผมเคยรีวิวแล้ว มันไม่ต่างกัน จอพวกเนี้ยก็ เหมือนเดิมระบบความปลอดภัยนะครับ ให้มาเกือบหมด ยกเว้น lane keep ไม่ให้ ให้แต่ lane departure warning นะครับทุกคน แล้วก็ตัว อันนี้ blind spot ที่ผมบอกนะ blind spot อยู่ตรงนี้นะครับ ของ Kicks มันจะ ไม่เหมือนคนอื่นนะ Kicks ไฟ blind spot จะอยู่ในรถนะครับ อันนี้มันดีมาก เวลาดูมันดูสบายมากนะครับ แล้วก็ระบบกันชนหน้านะครับ City Brake Emergency Brake มีให้นะครับ มีเตือนก่อนจะชนก็มี RCTA มี แต่ว่า RCTB ไม่มีนะครับทุกคน นะ ส่วนเรื่องจอเนี่ย อันนี้เนื่องจากมันเป็นรถ modify ทุกคน ถ้าเราจะใส่เกียร์ถอยใช่ไหมมันก็ ไม่มีจอไง ก็คือมันเป็นรถเพิ่งออกมา <laughs> จอยังไม่ได้ modify นะครับ เป็นรถที่ยังไม่ได้แบบ ทำโปรไฟล์กับจอนะครับ เพราะนั้นยังปรับอะไรไม่ได้นะทุกคน แต่ที่แน่ๆจอเหมือนเดิมนะครับ ไม่ต่างกัน จอจะเป็นหน้าปกสีน้ำเงินน่ะทุกคนเคยเห็นใช่ไหมหน้าปกน้ำเงินมีนาฬิกา มี ปรับเสียงปรับนู่นนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรเลยนะครับ ไม่ต้องไปสนใจมันเท่าไหร่ โอเคพวงมาลัยก็เหมือนเดิมนะครับ นี้ปรับเพลง ปรับเพลง อันนี้เปลี่ยนเพลง ปรับเพลงขึ้นลง อันนี้คุมเกี่ยวกับจอตรงนี้นะทุกคน เนี่ย หน้าจอ pattern เหมือนเดิมนะครับ ถ้าสมมติเราอยากชาร์จไฟใช่ไหม เราสามารถมากดบริเวณชาร์จตรงนี้เนาะ กดค้างนะครับ พอเรากดค้างมันจะขึ้นอย่างนี้ เนี่ยรถจะทำการชาร์จไฟนะครับทุกคน นี่เห็นไหม เนี่ยประมาณนี้นะครับ พอเรากดอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันจะกลายเป็นโหมด EV โหมด EV ซึ่งมันจะใช้ได้เฉพาะโหมด Eco กับ Sport นะครับทุกคน ถ้าเป็นโหมดธรรมดาก็คือโหมดไอโหมด P เมื่อกี้โหมดทั่วไปอะ EV ใช้ไม่ได้ แล้วก็ยังชาร์จไฟไม่ได้ด้วยนะครับ ถ้าคุณจะชาร์จไฟหรือใช้โหมด EV มีแค่โหมดนี้นะ Sport กับ Eco แค่ 2 โหมดนะครับ แค่นั้นแหละ ในส่วนอื่นก็ตัวนี้ auto สูงต่ำมีมาให้นะทุกคน เนี่ยเขาก็จะมีปรับนะ นี่คุณจะเห็นนะครับ ปรับ auto high beam ได้ แล้วก็ตรงนี้มี Ambient Light อันนี้ทุกคนรู้กันหมดนะครับ Kicks ใหม่ๆเนี่ยเขาปรับ Ambient Light มาแล้วนะครับ มี 7 สีด้วยกันนะ ซึ่งตอนนี้เขายังไม่ได้ติดตั้งไหม เขาไม่ได้ติดตั้ง Ambient Light ยังไม่ได้ติดตั้ง Ambient Light นะครับ มันเป็นรถเพิ่งมา <laughs> ไม่เป็นไร แต่ทุกคนรู้อยู่คลิกมันมี 7 สีด้วยกันนะครับ แล้วก็อะไรที่ปรับอีกก็ตอนนี้ที่เห็นนะครับลำโพงอะไรก็เหมือนเดิมนะทุกคนไม่ต่างกัน ส่วนหนังที่เป็น soft touch ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับเขาให้มาเหมือน Gen 2 เลย ส่วนหลังก็ไม่ต่างกันนะครับ ส่วนหลังก็ไม่มีที่วางแขนตรงกลางเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เขาไม่ได้ใส่มา ก็ตามนั่นแหละนะครับ แล้วก็ตรงนี้ไฮไลท์นะครับ ที่ทุกคนจะเห็นเนี่ยไอ้นี่เนี่ยทุกคนรู้จักกันดีนะครับ ก็คือกล้องมองหลังนั่นแหละนะ อันนี้ดีมากมีประโยชน์กลางคืนนี่ใช้ดีมาก แล้วก็ไฟตัวนี้ก็ยังเป็น LED เหมือนกัน อันนี้เคยรีวิวแล้ว LED รอบคันเลยนะครับ แต่ตรงนี้ยังเป็นหลอดไส้อยู่นะทุกคนก็คือไฟแต่งหน้ารถสาวๆเนี่ยยังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับ ก็ไม่มีอะไรช่างมัน ก็ประมาณนี้แหละทุกคนก็คิดว่ายังไงบ้างนะครับ กับการเพิ่มราคาประมาณ 2-3 หมื่น แล้วได้สิ่งเหล่านี้นะก็คือ wireless charge นะครับ แล้วก็ได้ในส่วนของตัวเบาะพวงมาลัยเนาะพวงมาลัยเป็นหนังมากขึ้นนะครับ หนังที่เนียนมือดีขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวฮีเตอร์นะครับ ตัวฮีเตอร์นะที่ให้มาด้วยนะครับ 3 อย่างนี้นะ แล้วก็ตัดสปอยเลอร์ออกใน autech นะครับ ก็คิดว่าคุ้มกันไหมนะ <laughs> อันนี้ผมไม่รู้นะครับ แล้วแต่ทุกคนคิด เรามาดูนะครับ เราชาร์จไปทั้งหมดกี่นาทีละ 42 รู้สึกว่าชาร์จไม่ค่อยเร็ว แล้วก็ชาร์จแล้วหลุดด้วยทุกคน เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมวางไว้ตั้งนานนะ ดูไว้ตั้งนานมันยังไม่ไอ้นี่เลย เนี่ย รู้สึกจะชาร์จช้าด้วยนะครับ ชาร์จไม่ค่อยไวมาก แต่ก็ถือว่าใช้งานได้ทุกคน ก็คือ อย่างที่ผมบอก เอาโทรศัพท์ลูกโทรศัพท์เมีย <laughs> เอามาชาร์จนะครับที ส่วนของเราก็ต่อนี่ไป เนี่ย ต่อกับรถเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ตัว Apple CarPlay นะครับ ไปเลยนะ อันนี้ก็ไม่มีอะไร เหมือนเดิม เคยรีวิวแล้ว โอเค แค่นี้แหละนะครับ ไม่มีอะไร ถ้าถามว่าผมชอบอันไหนผมชอบตัวใหม่นะครับผมรู้สึกมันโอเคเลยพวงมาลัยเนี่ยพูดกี่ทีประทับใจมากทุกคนทุกคนต้องมาลองนะครับพวงมาลัยพอเปลี่ยนแล้วมันดีมากคือมันแบบพอเราได้ขับพวงมาลัยหนังเราจะไม่กล้าไปขับพวงมาลัยพลาสติกหรือ แข็งๆเลยนะครับจะไม่ชอบเลย อันนี้ดีขึ้นเยอะ แล้วก็ ฮีเตอร์นี่ก็ดูแล้วจะดีนะทุกคนแต่ไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้นานไหมมันจะพังเร็วไหมอันนี้เราตอบไม่ได้นะครับ แล้วก็ wireless ที่ไม่รู้มีประโยชน์แค่ไหนแต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ โอเคโดยรวมก็ชอบนะพวงมาลัยนี่แหละ <laughs> โอเคแล้วเจอกันคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ ก่อนปิดคลิปเรามาแวะให้ดูนะครับอันนี้ตัว Gen 1นะทุกคน แอร์จะเหมือน Gen 2เลยก็คือ เนี่ยไม่มีฮีเตอร์นะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ปรับมากกว่านี้มันก็ไม่ได้แล้วไงเนี่ยมันไม่มีฮีเตอร์นะทุกคน ปรับได้แต่ลงนะครับ แล้วก็ตัวนี้ Gen 1มันก็ไม่มีที่ชาร์จอยู่แล้วเนาะทุกคนเกียร์ก็เป็นเกียร์อย่างนี้นะครับ แล้วก็ที่ผมบอกว่าพวงมาลัยนั่นแหละพอได้ขับพวงมาลัยหนังนะทุกคนมันจะชอบนะเนี่ยอันนี้ผมหนังดีกว่าอันนั้นนะครับอันนี้หนัง Nappa เลยอันนั้นจะเป็นหนังสังเคราะห์เฉยๆนะครับอันนี้ดีกว่าเยอะแต่ว่าพอเราได้ขับรถที่พวงมาลัยหนังไงมันรู้สึกดี <laughs> นะครับที่บอกนะ อันนี้เอารถผมไปเทียบไม่ได้นะเพราะผมทำเบาะอะไรใหม่หมดนะมันจะคนละแบบ <laughs> โอเคไม่มีอะไรแค่นี้แหละจบ